ช่วง วันเฉลิมพระชนมพรรษาในหลวงนี่จะมี อุปสมบทนาคหมู่นะ ระยะเวลาประมาณ15วันยาวไปจนถึงวันที่12สิงหา นะถึงวันแม่แห่งชาตินะ ปีที่แล้วเราก็จัดอย่างนี้นะ ส่วนก่อนเข้าพรรษานี่ก็เห็นว่ามี โยมมาสมัครแล้วนะที่จะอยู่ตลอดพรรษานะ และที่สำคัญวันที่ 29 เดือนนี้นะพระอาจารย์ต้น พร้อม ทีมนะทั้งพระทั้งโยม นะจะมาจัด เหมือนเวิร์กช็อปนะ เวิร์กช็อปธรรมะนะ1วันนะ เพราะฉะนั้นก็ โยมที่สนใจที่จะมาฟังธรรมก็ สมัครเข้ามาทาง นะ เว็บที่เราได้ส่งลิงก์ไว้ให้นะ จะได้จัดเตรียมอาหารได้ถูกนะ งานวันเดียวเนี่ยที่จะยุ่งคือเรื่องของอาหารนะบางที ถ้าโยมมาหน้างานอย่างเดียวนี่เราเตรียมไม่ทันนะ แต่ช่วงนี้ฝนก็ตกนะ สถานที่อาจจะ ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะ ศาลาเมตตาธรรมก็คงจะยังไม่ทันนะฮะ ยังมีเรื่องต้องทำโน่นแก้นี่อีกอยู่ประมาณหนึ่งนะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ นะฤดูฝนเนี่ยนะ ก็จะมีปัญหา นะเรื่อง หลายเรื่องนะ ไหนจะหญ้า งอกเร็วนะพอตัดแล้วแป๊บเดียวแล้วงอกขึ้นมาอีก นะ ในเรื่องของ ต้นไม้ล้มนะเดี๋ยวคงจะมีนะพอฝนตกหนักๆเข้าก็จะ โค่นทั้งต้นอย่างเงี้ยนะสำหรับต้นที่ นะรากไม่แข็งแรงเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะ กิ่งไม้หักใส่หลังคาหลังคาพังท่อน้ำแตกอะไรสารพัดที่จะตามมานะตามภาษาวัดป่าเนี่ยนะ ได้อย่างหนึ่งก็เสียอย่างหนึ่งนะ โดยเฉพาะรากไม้เนี่ยนะรากไม้ที่จะ ดันเอาท่อน้ำที่ฝังไว้นี่ ให้ข้อต่อหลุดออกจากกันอย่างเงี้ยนะ รากไม้ที่ เข้าไปในห้องน้ำนะ เลื้อยเข้าไปในห้องน้ำแล้วไปอุดตัน ท่อน้ำทิ้ง หัวส้วมอะไรพวกนี้นะ อีกเยอะแยะนะ ปัญหาพวกนี้เจอทุกปี นะแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติแล้วนะมีหน้าที่ซ่อมก็ซ่อมกันไปนะ มีหน้าที่สร้างก็สร้างกันไปตามเรื่อง อันนี้เป็นการงานภายนอก นะการงานภายนอกนี่ยังไงก็ไม่จบนะทำกันอยู่ไม่จบไม่สิ้นนะ การงานภายในนี่มันจบได้นะก็อยู่ที่ ตัวเราที่จะให้มันจบหรือเปล่าแค่นั้นแหละ นะ มีความเพียร มี เขาเรียกว่าปรารภความเพียรมีความมานะบากบั่น นะมั่นคงนะสำนวนบาลีใช้อย่างนั้น นะ มีความบากบั่นมั่นคงก็คือเอาเป็นเอาตายกับการ ฝึกตัวเองเนี่ยนะ ทีนี้ฝึกตัวเองก็ไม่ได้แปลว่าเดินจงกรมนั่งสมาธินะ ฝึกตัวเองก็คือการมีสติสัมปชัญญะ รู้อยู่ นะนี่ถ้าเราไปดูหลักธรรม ในเรื่องของการที่จะลงมือทำเลยลงมือฝึกเลยนะก็คือ เรื่องของสติปัฏฐานนะ แต่ถ้าหลักธรรมกว้างๆกว่านั้นก็ตรัสถึงเรื่องของมรรคแปดเอาไว้อย่างเงี้ยนะ ทีนี้พอเราไปดูที่เรื่องของมรรคแปดก็จะรู้สึกว่ามันก็ต้องเริ่มมาจากการมีสัมมาทิฏฐิซะก่อนเงี้ยนะ เคยอ่าน หนังสืออยู่เล่มหนึ่งที่นักเขียนชื่อดังเขียนเอาไว้นะ ว่าต้องเริ่มฝึกจากการมีสัมมาทิฏฐิแล้วก็ไล่ไปทีละข้อ นะแต่เอาเข้าจริงเนี่ยเวลาเราปฏิบัติอย่างจริงเนี่ยนะฮะเราก็จะเห็นว่า นะสัมมาทิฏฐิ หรือมรรคทั้ง8ประการเนี่ยมันก็ค่อยๆเจริญงอกงามขึ้นมาในขณะที่เราฝึกนี่แหละ นะฝึกการเจริญสติปัฏฐานนี่แหละนะ สัมมาทิฏฐิในเบื้องต้นนะอาจจะมีอยู่อายชั่วกลัวบาปนะ เว้นชั่ว ทำความดีทำใจให้บริสุทธิ์อะไรพวกนี้ นะค่อยๆลงมือฝึกไป เดี๋ยวสัมมาทิฏฐิมันค่อยๆ เจริญงอกงามขึ้นมาเองนะ พอมีสัมมาทิฏฐิขึ้นมาเนี่ยมันมีความเพียรพยายาม นะเอาเป็นเอาตายขึ้นมาเองนะพอมีความเพียรนะการ เจริญสติปัฏฐานเนี่ยมันจะค่อยๆ รู้อย่างถูกต้องขึ้นมาเองเนี่ยใหม่ๆก็งงๆกันอยู่เนี่ยเวลาเราปฏิบัติเนี่ยนะ ไอ้ที่รู้อยู่นี่มันถูกหรือผิดก็ไม่รู้เงี้ยนะ แต่กระบวนการทำงานของทางธรรมชาติเนี่ยมันก็จะ ค่อยๆปรับของมันเองนะแต่ก็ค่อยๆ มีปัญญา ที่รู้อย่างถูกต้องขึ้นมาที่เรียกว่าตัวสัมมาทิฏฐิเนี่ยนะ เพราะในตัวสัมมาทิฏฐิสัมมาวายามะสัมมาสติเนี่ยเป็น องค์ธรรมที่ นะ มันครอบงำองค์ธรรมที่เหลือทั้งหมดของ มรรคแปดนะมันไปด้วยกันในขณะนั้นนะ อยู่ๆจะให้มีสัมมาทิฏฐิ 100% ขึ้นมาแล้วค่อยไปลงมือทำอย่างอื่นมันไม่มีทาง นะมันไม่มีทางที่จะเป็นอย่างนั้นได้ นะมันเวลาเราฟังธรรมที่ พระพุทธเจ้าจัดเป็นหมวดหมู่ไว้เนี่ยนะ แปลว่ามันต้องไปทั้งหมวดหมู่นั้นไม่งั้นมรรคแปดคงพระเจ้าคงไม่ตรัสว่าเป็นทางเส้นเดียว ไม่ใช่ทางหลายแปดเส้นนะฮะ ทางเส้นเดียวที่ รวมกันเป็นหนึ่งแค่นั้นเองไม่ได้แยกออกจากกัน นะที่ทำอย่างหนึ่งอย่างอื่นก็เกิดขึ้นตามมาเอง นะ อย่างเช่นพอมีสัมมาทิฏฐิมันก็ไม่ไปทำผิดศีล สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะก็เกิดเอง นะพอมีความมีสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะก็เกิดเองอะไรเงี้ย นะ มันมาด้วยกัน นะ ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆมันมีเหตุมีปัจจัยมีเหตุมีผลของมัน อยู่แล้วในขณะนั้นเนี่ยหรือพอพูดถึงเรื่องของโพชฌงค์เจ็ดอย่างเงี้ยนะ โพชฌงค์เจ็ด ทั้งหมดเลยนะมันก็ไปเกี่ยวโยงกับเรื่องของสัมมาทิฏฐิอยู่ดี นะอย่างเช่นคำว่าธรรมวิจัยนะคือตัวสัมมาทิฏฐิอย่างเงี้ยนะ มีสติเป็นตัวนำมาก่อน วิริยะปีติปัสสัทธิสมาธิ อุเบกขาตามมาเป็นกระบวนการ ของมันอยู่อย่างนี้นะ มันพอพูดถึงเรื่องของโพชฌงค์ก็เหมือนกับว่า เราจะเอาปัญญามาเป็นตัวนำคือตัวธรรมวิจัยนะมาเป็นตัวนำอะไรนำตัวสมาธิหรือนำสมถะนะ พูดง่ายๆคือมีปัญญาเป็นฐานให้เกิดสมาธิอย่างนี้นะ พอตัวปีติปัสสัทธิสมาธิ อุเบกขาอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องของสมาธิทั้งนั้นนะ เพราะฉะนั้นก็ ธรรมะทั้งหมดมันเกี่ยวโยงกันทั้งหมดนั่นแหละเพียงแต่ว่า เอาตัวที่เป็นหลักในการปฏิบัติเนี่ยลงไปก่อน นะคือการเจริญสติปัฏฐาน นะลงไปเลยตรงๆ นะมันจะมีสมถะเป็นฐานหรือจะมีวิปัสสนาเป็นฐานนะอย่าเพิ่งไปคำนึงถึงให้ปวดหัวนะ หน้าที่ของเราคือลงมือฝึกตัวเองนั่นแหละ นะ นี่ถ้าเราทำได้อย่างต่อเนื่องเนืองๆไปแล้วเนี่ย นะเดี๋ยวมันพัฒนาภายในของมันเอง นะอย่าไปกังวลว่าไอ้ที่ทำอยู่นี่มันผิดหรือมันถูก ไอ้ที่รู้อยู่นี่มันรู้ถูกหรือรู้ผิดอะไรเงี้ยนะมักจะมี คำถามอะไรพวกนี้อยู่เสมอนะ ค่อยๆฝึกค่อยๆทำ นะแต่ที่ เบื้องต้นเลยก็คือ นะค่อยๆปรับแก้อะไรที่มันรู้สึกเป็นจุดบกพร่องในขณะที่เราภาวนาเนี่ย นะ ก็ปรับแก้แค่นั้นเอง ทำให้การภาวนาไม่ก้าวหน้าอย่างเช่น มันเริ่มมาตั้งแต่นั่งแล้วนะ อย่างเช่นการนั่งสมาธินั่งยังไงมันถึงจะไม่หลับอะไรเงี้ยนะ นั่งยังไง ทำยังไงมันถึงจะไม่ฟุ้งเนี่ยให้สังเกตดูตัวเอง ถ้าพูดมากแล้วมันก็พาให้ฟุ้งถ้านั่งพิงมันก็พาให้หลับอะไรเงี้ยนะอันนี้ต้องปรับแก้ แต่ถ้าอยู่กับอารมณ์กรรมฐานแบบนี้แล้วมันรู้สึกไม่เหมาะกับตัวเอง อย่างเช่นดูลมหายใจแล้วมันง่วงนี่นะเอาก็ย้ายไปรู้ส่วนอื่น นะไม่จำเป็นที่จะต้องไปยึดเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนี่นะ เพียงแต่ว่าไม่ทิ้ง รูปและนามหรือไม่ทิ้งกายและใจแค่นั้นเอง นะก็ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างนี้ให้มันถูกต้อง นะแล้วมันจะค่อยเดินหน้าไปของมันเองนะเวลาเราภาวนา นะ ไม่ว่าจะพระจะโยมนะ บางทีโยมปฏิบัติอยู่ที่บ้านเนี่ยได้ผลดีกว่าที่พระปฏิบัติซะอีกนะ เพราะเวลาเราอยู่ที่บ้านเราไม่ค่อยจะคาดหวังอะไรสักเท่าไหร่หรอก นะฝึกไปทำงานไปดูแลครอบครัวไป นะนี่พอทำไปทำมา เดี๋ยวมันค่อยๆเดินหน้าก็ขัดเกลาของมันเองในธรรมชาติของมันเป็นอย่างนั้น นะเกิดการขัดเกลาภายใน นะ โดยที่เราแทบจะไม่รู้ตัว ไปดูตัวอีกทีก็เมื่อมีอารมณ์มากระทบนะ ที่พออารมณ์กระทบแล้วเรารู้สึก สบายกว่าเดิมนะมันไม่โกรธเหมือนเดิมโกรธน้อยกว่าเดิมดับเร็วกว่าเดิมอย่างนี้นะ เวลามีความโลภโมโทสันอะไรขึ้นมาก็มีความว่ารู้สึกว่าความโลภมันลดลง มันไม่รุนแรงเหมือนเดิม นะ พอรู้ทันแล้วมันก็วางได้เร็วนะ ตัวอุเบกขาหรือตัว อาการที่จิตเป็นกลางต่ออารมณ์นะ มันเกิดขึ้นได้เร็วกว่าเดิมได้ง่ายกว่าเดิมอย่างนี้ต้น อันนี้ก็อาศัยสังเกตดูเมื่อมีอารมณ์กระทบ นะแต่เวลาเราปฏิบัติเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่า ที่ทำเนี่ยมันถูกหรือมันผิดก็ไม่รู้นะ บางวันก็นั่งแล้วสงบดีนะบางวันก็ นะฟุ้งซ่านมีความคิดเยอะ ทุกขเวทนารุนแรงเนี่ยนะ ปวดหลังปวดเอวปวดขา นะทีนี้พอมันเป็นอย่างนี้บางทีเราดูไม่ออกเราเพราะว่าโดยส่วนมากแล้วคนที่ ยังไม่เข้าใจก็มักจะคิดว่าการภาวนาเนี่ยมันจะต้องสงบไปเรื่อยๆและสงบมากขึ้น มีความสุขมากขึ้นไปเรื่อยๆนะส่วนมากก็มักจะไปดูตอนที่เรานั่งสมาธิกัน นะ แต่พอเห็นว่ามันมีทุกขเวทนาเกิดหรืออาการที่จิตฟุ้งซ่านกำหนดรู้ได้ยาก เหมือนคนไม่เคยปฏิบัติมาก่อนนะแต่ว่าพวกนี้เรามักจะรู้สึกว่านี่เราปฏิบัติผิดแล้ว นะ มักจะไม่รู้จะไปรู้ก็เมื่อตอนอารมณ์กระทบนะ จะสังเกตเห็นได้เองว่าอ๋อ เวลามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในชีวิตของเราเนี่ย นะใจเราเป็นยังไงบางคนนั่งสมาธิสงบดีนั่งทีไรก็สงบดีแต่เวลาอารมณ์กระทบทีไรระเบิดทุกทีอย่างเงี้ยนะ ต้องวิ่ง หนีจากอารมณ์พวกนั้นแล้วก็ไปหาความสงบเงี้ยนะ ถ้าเป็นอย่างนี้แปลว่าไม่ได้มีอะไรก้าวหน้าแค่นั้นเอง แต่ถ้าเกิดว่าเอาเจอความทุกข์อยู่ประจำนั่งสมาธิก็ไม่ค่อยสงบบางคนไม่เคยสงบกับเขาเลยนะ เขามีปีติเกิดเขามีนิมิตอะไรเกิดก็ไม่เคยเจอเคยพบกับเขาเลยเนี่ยนะ แต่เวลาอารมณ์กระทบกับจิตเป็นปกติได้เร็ว จิตเป็นกลางวางเฉยได้ง่ายอย่างเงี้ยนะ นี่แปลว่าการภาวนาของเรามีผลมากกว่า นะอย่าลืมว่าชีวิตจริงๆของเราไม่ใช่อยู่แค่การมานั่งหลับตาทำสมาธินะ ชีวิตจริงๆของเราเนี่ยมันต้องเจออารมณ์กระทบเยอะแยะไปหมด ตลอดทั้งวัน ทั้งปีทั้งชาตินี่นะ อารมณ์กระทบอารมณ์ที่มันน่าพอใจมากระทบใจเราเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะ อารมณ์ที่ไม่น่าพอใจมากระทบใจเราเป็นยังไงนะให้ไปสังเกตดู นะ นี่พอเราสังเกตดูอยู่บ่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราฉลาดในการภาวนาขึ้นมาเอง นะอย่าไปนั่งโง่ๆอยู่ โดยขาดการพินิจพิจารณา ให้รู้จักสังเกตเวลาสภาวะต่างๆมันเกิด ความทุกข์เกิดความฟุ้งเกิดความกลัวอะไรพวกนั้นจะโผล่ขึ้นมาเองอัตโนมัติของมัน นะบางคนปฏิบัติไปเนี่ยจะอยู่ก็เบื่อหน่ายรุนแรงเนี่ยนะ ก็จะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ใช่ ภาวนาผิดทางซะแล้วเราทำไมมันเบื่อหน่ายอย่างนี้บางทีไม่ได้อยากเดินไม่ได้อยากนั่งไม่ได้อยากสวดมนต์ นะ ไม่อยากก็ทำแค่นั้นเอง นะต้องตั้งสัจจะไว้ให้กับตัวเองนะ ไม่อยากก็ลงมือฝึกอยู่ทุกวัน นะ ไม่ได้ทำด้วยความอยากหรือไม่อยากนะ ทำเพราะเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ที่ควรทำกับลงมือทำอย่างนี้นะบางวันมันเกิดความกลัวหวาดกลัวเหมือนคนเป็นโรคจิตนะแปลกๆไม่รู้มันกลัวอะไรอธิบายให้ตัวเองฟังก็ไม่ได้ นะไม่รู้มันเบื่ออะไรไม่รู้มันเป็นอะไรนะ ไม่มีเหตุไม่มีผลนี่นะถ้าเจอสภาวะอะไรพวกนี้นะให้รู้ว่า นะนี่คือการทำงานของตัววิปัสสนาญาณภายใน นะที่เขากำลังทำงานอยู่อย่าไปคิดว่ามันไม่ได้ผลนะ เนี่ยถ้าเราผ่านไปได้ต่อไปเวลาเราไปเจอความทุกข์ ภายนอกที่มันกระทบเข้ามาเนี่ยอารมณ์ภายนอก ที่กระทบเข้ามาเนี่ยคำว่าอารมณ์คืออะไรก็ตามที่ใจเข้าไปรู้ได้จิตเข้าไปรู้ได้เขาเรียกว่าอารมณ์ทั้งหมด นะ พอเจออารมณ์กระทบเข้ามาแล้วจิตเป็นกลาง ได้เร็วได้ง่ายเนี่ยแปลว่าไอ้ที่เราทำมาทั้งหมดนั้นไม่ได้สูญเปล่า นะ ไม่ได้สูญเปล่าไปไหนเลยอย่างเงี้ย นะยิ่งเจอทุกข์บ่อยๆนะทุกข์ภายในเกิดขึ้นบ่อยๆเวลาทุกข์ภายนอกมากระทบจะใครจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยไปหมดนะมันจะรู้สึกอย่างนั้นได้เอง นะจะมีความรู้สึกว่าเราทุกข์มากกว่านี้มาเยอะแยะแล้ว ยังผ่านมาได้อย่างเงี้ยนะ บางวันนี่ความคิด ลามกจกกระเปดเกิดขึ้นทั้งวี่ทั้งวันนะบางวันก็โทสะเกิดทั้งวัน อะไรนิดอะไรกระทบหน่อยก็ฉุนเฉียวขึ้นมาทันทีเลยโกรธขึ้นมานะ โดยที่ไม่รู้บางทีว่าเอ๊ะมันโกรธอะไร นะแต่ว่าไอ้ จิต ส่วนหนึ่งก็จะอธิบายให้ตัวเองฟัง โกรธคนโน้นโกรธคนนี้โกรธเพราะเหตุนั้นโกรธเพราะเหตุนี้บางทีบางเรื่องไม่สมควรโกรธ มันก็โกรธนะ หงุดหงิดได้ง่ายนะบางวันก็ง่วงเอาเป็นเอาตายอย่างนี้ นะ เยอะแยะไปหมดนะสภาวะต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับว่าสภาวะคือสิ่งที่มันเกิดเองตามเหตุตามปัจจัยนั่นแหละ นะคำว่าเหตุปัจจัยนะไม่ใช่เพราะใครทั้งนั้น นะ เพราะปัญญาภายในเพราะอารมณ์ข้างนอก นะ ที่มันกระทบกันอยู่ปัญญาค่อยไปเรียนรู้ศึกษา นะเพราะเหตุภายในความโลภความโกรธความหลงความไม่โลภไม่โกรธไม่หลงที่มันทำงานอยู่ นะ แล้วแต่ว่าขณะนั้นนะมีสติสัมปชัญญะรู้ทันไหมนะ ถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ย นะถ้าเราหมั่นสังเกตดูอยู่บ่อยๆนะอันนี้พวกนี้นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ การที่จะเข้าไปสังเกตเห็นได้ก็แปลว่าต้องมีปัญญาอยู่พอสมควร นะ ไอ้ที่นั่งเงียบๆนิ่งๆสงบสบายอยู่บางทีไม่ได้มีปัญญาอะไรพวกนี้เกิดขึ้นนะ เพลิดเพลินพอใจยินดีก็ไม่รู้ตัว นะ จิตมันไม่ได้เป็นกลางไม่ได้ นะวางเฉยต่ออารมณ์นั้นก็ไม่รู้ตัวนะเดี๋ยวมันก็ยินดีนะมันก็ยินร้ายถ้าเราไม่ไปสังเกตเห็นนะ การภาวนาก้าวหน้ายากมากอันนี้ต้องเฝ้าสังเกตดู นะอย่ารีบร้อนว่าจะต้อง หมดกิเลสโดยเร็วนะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น นะ การปฏิบัติได้ปีสองปีแหมอยากจะหมดกิเลสอยากจะเป็นพระอริยะ อยากจะเป็นพระอรหันต์ขึ้นมาเชียว นะ ทำไปนะ10 ปี20 ปีอะไรก็ทำไป นะฝึกไป นะมันจะมีความรู้สึกอ้าวไปทำอะไรนานขนาดนั้นมันเสียเวลา นะไอตอนกินกินนอนนอนอยู่ไม่เสียเวลาเหรอ นะไอ้ที่ไป เพลิดเพลินพูดคุยนินทาชาวบ้านเขาไม่ได้เสียเวลาแล้วไง นะ ที่จริงเราหายใจทิ้งวันวันหนึ่งเสียเวลาชีวิตไปมากมายมหาศาล โดยที่ไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะ อยู่ก็แปลว่ามันได้ประโยชน์แล้วมันได้เติมบุญให้กับตัวเองอยู่ทุกขณะจิตนะ ในการทำอย่างเงี้ยมันถึงจะจบได้นะ การงานภายในเนี่ยมันจบได้เพียงแต่ว่าจะจบเมื่อไรแค่นั้นนะ มันอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้น ในการงานภายนอกก็ทำไปไม่จบไม่สิ้นนะ เกิดชาติใหม่ก็มีเรื่องต้องทำอยู่อย่างนั้นนะ เรื่องภายนอกนะ บางทีเรื่องภายนอกเนี่ยก็เอาไว้โชว์คนอื่นนะ เอาไว้อวดคนอื่นแค่นั้นแหละ นะ แต่เรื่องภายในนี่มันไปอวดใครไม่ได้นะมันเห็นด้วยตัวเอง นะมันไม่มีแรงจูงใจที่อยากจะทำสักเท่าไหร่หรอกนะแรงจูงใจมีอย่างเดียวคืออยากจะดับทุกข์ให้แก่ตัวเองแค่นั้นแหละ นะ เดี๋ยวเราทำวัดเช้ากัน